สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะลูกเป็นการทบทวนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน ไม่ว่าจะเป็นบทความ ข้อความ หรือว่าบทร้อยกรองนะลูกนะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อ่า เขียนข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงของแต่ละบทความของแต่ละบทร้อยกรองนะคะ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเด็กๆเป็นอย่างมากนะลูก มาดูเลยนะคะลูก มาดูเลย แต่ให้ทำในสมุดนะคะลูกนะ ทำในสมุด ให้ลูกตอบแค่ว่าข้อที่หนึ่ง สมมติข้อที่หนึ่งเนี่ย ในเรื่องของเรื่องที่หนึ่งเนี่ย ในเรื่องของพระบรมราโชวาทใช่ไหมลูก พระบรมราโชวาทลูกก็เขียนว่าหนึ่ง พระบรมราโชวาท แล้วก็ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาข้อที่ถูกต้องมาเขียนลงไป ไม่ต้องเขียนโจทย์ทั้งหมดนะคะลูกนะ คำสั่งคืออะไรคะลูก คำสั่งคือเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านพระบรมราโชวาท แล้วก็ลองจับเวลาดูนะลูกว่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องระบายวงกลม ลูกไม่ต้องระบายวงกลม เอาข้อที่ถูกต้อง เอาคำตอบที่ถูกต้องเขียนลงในสมุดเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ดูตามด้วยกันเลยนะคะลูก เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าการเรียนรู้วิชาได้ดี ย่อมเป็นผลมาจากการมีที่เรียนดี มีครูดี มีโอกาสเหมาะสม และตัวเองตั้งอกตั้งใจเล่าเรียน หรืออาจมีเหตุอื่นๆมากกว่านี้ ออกไปอีกก็ได้ เหตุทั้งหลายนี้จำแนกออกเป็นสองประเภท คือเหตุต่างๆที่อยู่นอกตัว เช่น ที่เรียนดี ครูดี จัดเป็นเหตุภายนอกนะคะ ประเภทหนึ่ง กับเหตุที่อยู่ในตัวที่เป็นการกระทำของตัว อันได้แก่การตั้งใจเล่าเรียนจริงๆนั้น จัดเป็นเหตุภายในอีกประเภทหนึ่ง ขอให้พิจารณาทบทวนดูให้ดี จะเห็นได้ว่าเหตุภายนอกทั้งหมดนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบ เหตุแท้จริงที่จะทำให้รู้วิชาดีนั้นอยู่ที่เหตุภายในคือการกระทำของตัวเอง พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี่คือพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่เก้านะคะลูกนะคะ ขณะนักเรียนก็ต้องฝึกอ่านดู ข้อหนึ่ง เขาถามว่าอ่านแล้วจับเวลาแล้วเขาถามว่าข้อที่หนึ่ง นักเรียนใช้เวลาในการอ่านพระบรมราโชวาทเท่าใดกี่นาที นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ เอ่อ ความจริงแล้วเนี่ยไม่ควรเกินประมาณไม่ควรเกินสามนาทีนะคะ นักเรียนลองจับดูแล้วกันว่าจับเวลาดูว่าลูกอ่านข้อความนี้กี่นาทีแล้วก็เขียนลงไปข้อหนึ่ง ต่อไปมาดูข้อสองนะคะ ข้อสองเขาบอกว่าข้อใดคือใจความสำคัญของพระบรมราโชวาทข้างต้นนะคะ กอไก่ ครูเป็นบุคคลสำคัญในการถ่ายทอดวิชาความรู้ ขอไข่ การเรียนรู้ได้ดีขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง คอควาย การเรียนรู้ดีที่สุดที่อยู่กับตัวเอง งองู การเรียนรู้วิชาได้ดีขึ้นอยู่กับสถานศึกษา เพราะฉะนั้นข้อสองอะไรคือใจความสำคัญของพระบรมราโชวาทข้างต้นนะคะ ข้อไหนถูกลูกก็เอาข้อนั้นมาเขียนลงไป ต่อไปข้อสามค่ะลูกข้อสาม ข้อใดเป็นเหตุภายนอก ซึ่งทำให้เรียนรู้วิชาได้ดี เป็นเหตุภายนอกนะลูกนะกอไก่ระดับสติปัญญา ขอไข่สมาธิความตั้งใจ คอควายสุขภาพร่างกาย งองูฐานะของครอบครัว ข้อไหนเอ่ย ต่อไปนะลูกข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ ข้อคิดนะลูกนะ ข้อคิดจากพระบรมราโชวาท องค์นี้ตรงกับข้อใดมากที่สุด ข้อคิดนะลูก จะตรงกับอะไรมากที่สุด เอาละต่อไปนักเรียนดูแบบฝึกชุดต่อไป เราจะมีทั้งกันสี่ชุดนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดที่สองนะลูก ชุดที่สองจะเป็นในเรื่องของบทร้อยกรองนะลูกนะ ก็จะมีบทร้อยกรอง เขาบอกว่าอะไรต้องดูคำสั่งก่อนนะลูกนะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้ และตอบคำถามโดยระบายในช่องตัวเลือกที่ถูกต้องให้เต็มวง นั้นลูกไม่ต้องนะคะ เพราะว่าควรให้ทำในสมุดก็ ข้อที่หนึ่งก็ขอคองออะไรลูกก็เขียนลงไปนะคะ ความจริงควรเป็นชีทให้ลูกแล้ว ด้วยด้วยเหตุว่าโรงเรียนยังไม่ได้เปิดนะคะ ก็ต้องทำในสมุดก่อนนะคะ ฝึกทำในสมุด มาดูนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่ง ทั้งหมดจะมีแปดบรรทัดนะลูกจะมีแปดบรรทัด บรรทัดที่หนึ่ง น้ำใจที่เป็นธรรมจะไม่นำความลำเอียง บรรทัดที่สอง เพื่อนฝูงคนข้างเคียงหากทำผิดว่าผิดจริง บรรทัดที่สาม ตัดสินยุติธรรมต้องกระทำอย่างตรงยิ่ง บรรทัดที่สี่ อย่าได้ไปประวิงชิงเข้าข้างแต่ตัวเอง บรรทัดที่ห้า คนใจไม่เป็นธรรมมีแต่นำความหมองมัว บรรทัดที่หกนะคะ คนดีติว่าชั่วพวกของตัวชั่วกลับดี บรรทัดที่เจ็ดนะลูก ที่สุดคนเขาลือหมดนับถือหมดว่าดี บรรทัดที่แปด อำนาจอาจเคยมีก็เสื่อมซ้ำเพราะลำเอียงนะคะ นี่ก็คือ บทร้อยกรองทั้งหมดมีแปดบรรทัด แต่มาดูว่าข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอะไรเขาถามว่าบรรทัดที่หนึ่งและสองเหมาะสมกับคนอาชีพใดมากที่สุดนะคะ ต้องใช้คิดวิเคราะห์นะลูก บรรทัดที่หนึ่งและที่สองเหมาะสมกับคนอาชีพใดมากที่สุด นะคะ ควรจะอ่านซ้ำอีกครั้ง บรรทัดที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไร น้ำใจที่เป็นธรรมจะไม่นำความลำเอียง เพื่อนฝูงคนข้างเคียงหากทำผิดว่าผิดจริง อันนี้คืออะไรลูก บอกใบ้อ่าที่มีตราโล่อะที่มีตราโล่อะคืออะไรเอ่ยลูกกอไก่ครูขอไข่พระคอควายหมององูตำรวจอ่าข้อไหนถูกก็ลูกก็เอาข้อหนึ่ง มาเขียนเช่นข้อหนึ่งงองูถูกก็หนึ่งงองูอย่างนี้นะคะลูกต่อไปค่ะข้อสองค่ะลูก บทร้อยกรองต้องการสอนเราในเรื่องใด บทร้อยกรองนะลูกต้องการสอนเราเรื่องใดกอไก่ความมีน้ำใจต่อกันขอไข่ความมีน้ำใจนักกีฬาคอควายความรักต่อเพื่อนพ้องงองูความยุติธรรมไม่ลำเอียงอ่าต่อไปข้อสามค่ะลูกบรรทัดใดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมากที่สุด ระหว่างบรรทัดหนึ่งถึงแปดนักเรียนคิดว่าบรรทัดไหนที่เป็นบทร้อยกรองที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมากที่สุดนะคะมากที่สุดเลยต่อไปข้อที่ห้าเออข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่คนประเภทใดไม่น่านับถือคนประเภทใดไม่น่านับถือกอไก่เชื่อคนง่ายขอไข่ชอบใช้อำนาจคอควายชอบคนชอบสร้างข่าวลืององูคนไม่มีความเป็นธรรม ต่อไปข้อที่สี่ค่ะลูกข้อเออข้อที่ห้าค่ะลูกข้อที่ห้านะคะ บทร้อยกรองนี้มีจุดหมายอย่างไรนะคะมีจุดหมายอย่างไรแสดงข้อห้ามสั่งสอนอบรมให้ข้อคิดตักเตือนเชิญชวนให้ไปปฏิบัติอ่ะได้ไปสองชุดแล้วนะคะลูกต่อไปจะเป็นชุดที่สามนะคะชุดที่สามเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะชุดที่สามเกี่ยวกับ อ่า อ่านบทร้อยแก้วต่อไปนี้นะคะ เติมข้อความให้ช่องว่างให้สมบูรณ์นั่นก็คือ คำมนสการคุณานุคุณครูวันจะอ่านให้ฟังแล้วยังไงลูกก็อ่านอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่งควรคำนึงถึงชาติศาสนาไม่ควรให้เสียทีที่เกิดมาในหมู่ประชาชาวไทยแม้ใครตั้งจิตรักตัวจะมัวนอนนิ่งอยู่ไฉนควรจะร้อนอกร้อนใจเพื่อให้พรั่งพร้อมทั่วตนชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้ชาติย่อยยับอับจนบุคคลจะสุขอยู่อย่างไร จากบท นะคะบทร้องของเสือป่าในคำมนสการคุณานุคุณนะลูกนะอันนี้จากบทคัดออกมาเขาถามว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่ข้อหนึ่งกับข้อสองที่เราเรียนเติมคำเช่นข้อที่หนึ่งนักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการอ่านเรื่องนี้เรื่องนี้ได้อะไรบ้างลูกได้อะไรลูกถ้าชาติใดขาดความสามัคคีประเทศชาติเป็นไงบ้างลูกถ้าประเทศชาติไม่ร่มเย็นคนในชาติจะเป็นยังไง แล้วก็ควรคำนึงถึงส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหมนักเรียนอ่านดูถ้ายังไม่เข้าใจยังไม่เก็ตเท่าไหร่ยังไม่ซึ้งเท่าไหร่ลูกอ่านหลายๆรอบแล้วก็ดูว่าได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องนี้นะคะข้อคิดนะคะลูกข้อที่สองเกี่ยวกับให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องนี้ตามความเข้าใจของนักเรียนเอง ข้อคิดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอ่านอย่างหนึ่ง ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งก็เขียนลงไปลูกไม่ว่ากันนะคะ แต่ส่วนสรุปใจความสำคัญนั้นต้องสรุปในเนื้อเรื่องที่มีมานะคะลูก อย่างน้อยนะลูก อย่างน้อยก็ต้องสรุปใจความสำคัญเกี่ยวกับ ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็ในเรื่องของความสามัคคีประมาณนี้นะลูกนะ คิดว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับลูกๆนะคะทำได้อยู่แล้ว มาดูชุดสุดท้าย ลูกชุดที่สี่ ชุดสุดท้าย เกี่ยวกับการสรุปใจความสำคัญ แล้วก็นักเรียนก็ตอบคำถามนะลูกนะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ครูวันให้เกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เป็นข้อมูลนะลูก เกี่ยวกับข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง ข้อคิดเห็นก็คือความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของผู้เขียน นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกเลยว่าข้อเท็จจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ข้อคิดเห็นก็คือพูดง่ายๆก็คือความรู้สึก เช่นยก ยกตัวอย่างนะลูก เช่น กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย อีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า อาน้ำอาจจะท่วมกรุงเทพมหานครก็ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งข้อที่เท็จจริงก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ข้อคิดเห็นก็คือ อีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าอาจจะถูกน้ำท่วม พอเข้าใจอย่างลูกนั่นคือความรู้สึกหรือความข้อคิดเห็นขึ้นมา มาดูเลยค่ะลูกว่าในวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยอะไรเป็นข้อเท็จจริง อะไรเป็นข้อคิดเห็นนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองไทย มาตั้งแต่ครั้งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า วัดพระแก้วตั้งอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชามาช้านาน ภายในระเบียงรอบๆ พระอุโบสถของวัดพระแก้ว มีภาพจิตรกรรมฝาผนังจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้อง เรียงต่อกันตลอดฝาผนังทั้งสี่ทิศ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของรามเกียรติ์ นับเป็นจิตรกรรมฝาผนังฝีมือชั้นครูแห่งยุครัตนโกสินทร์ จาก Unseen Guidebook นะคะ ของของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ข้อความนี้ยกมาจากนี้ เมื่อนักเรียนอ่านแล้ว พิจารณาวิเคราะห์ข้อความว่า ข้อไหน บรรทัดไหน ขีดเส้นใต้ลูกว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็น อันไหนข้อเท็จจริงลูกก็ขีด อันไหนที่เป็นข้อคิดเห็นอาจจะเป็นหยัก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 เส้นหยักก็ได้นะคะ ข้อเท็จจริงบอกแล้วคือที่มันเกิดขึ้นมาจริง ส่วนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะลูก ถ้ายังไม่เข้าใจแจ่มชัดแจ่มแจ้ง ลูกก็อ่านอีกรอบ อ่านหลายๆรอบแล้วเข้าใจนะคะ อย่างที่ครูวันบอกนะคะ ข้อเท็จจริงมันจะเกิดขึ้นแน่นอนต้องสร้างขึ้นในไหนลูก สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะและเป็นที่อะไรพุทธศักราชอะไรและมีอะไรจริง ส่วนข้อคิดเห็นอ่าเป็นอะไรลูก เป็นฝีมือชั้นครูจริงหรือไม่แห่งยุครัตนโกสินทร์หรือไม่เป็นที่พระรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพจริงหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องคิดดูว่า อันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็น คิดว่าโถงทำได้ไม่ยากเกินไปนะลูกนะเอาวันนี้สวัสดีค่ะลูก พบกันใหม่ในวันศุกร์นะลูกในวันศุกร์ วันศุกร์ที่แปด ซึ่งจะเป็นศุกร์สุดท้ายที่เราจะได้คลิปหรือซูมกันนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นลูกก็จะได้ปิดเทอมกัน เราจะมาเฉลยแบบทบทวนนี้ในวันศุกร์นะคะ ลูกในวันศุกร์ที่ที่แปด ในวันศุกร์ที่แปดนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทำในสมุดนะคะ ลูกยังไม่ต้องส่งนะลูกนะ เรามาเฉลยกันในวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ